สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเรานะคะ Teach Talk ค่ะ ครูชวนคุยจากช่อง EML Next Station ค่ะ ดิฉันนางสาวบงกชมาศแดงมณีค่ะ หรือครูมิวจาก EML รุ่น 6 ค่ะ ค่ะ ครูชวนคุยของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาในหัวข้อนวัตกรรมกับการเรียนการสอนแบบใหม่ อย่างที่เรารู้กันว่านะคะในวงการของสถานศึกษาอาชีพของคุณครู ไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือผู้บริหาร สิ่งที่เราพบเจอและแก้ปัญหาไม่ตกคือปัญหาเรื่องของเอกสารค่ะ เราจะเจอแต่ปัญหาของเอกสารเยอะมาก ทั้งกระดาษ ทั้งออนไลน์ ถึงแม้ทุกวันนี้เป็นออนไลน์แล้ว ยังมีปัญหาเรื่องของเอกสารอยู่ วันนี้จะมีผู้รู้อีกสองท่าน จะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่นะคะ เกี่ยวกับการจัดการเรื่องเอกสารเป็นซับย่อยออกไปอีก ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับคุณครูโบและคุณครูแนนนี่ นักศึกษา EML รุ่น 6 ค่ะ ค่ะก็ขอต้อนรับคุณครูทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าหลักสูตรที่พวกเราร่ำเรียนกันมา แล้วนำมาประยุกต์ใช้กับสถานศึกษานั้น เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ในการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาสมัยใหม่มีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวขอถามคุณแอนนี่ก่อนว่าทำไมถึงเลือกทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารคะซึ่งมันยุ่งยากพอสมควร
ค่ะจากปัญหาปัจจุบันนะคะอย่างที่เราพอทราบกันของคุณครูเรานะคะปัญหาที่เป็นปัญหาสำคัญเลยก็คือปัญหาในเรื่องของเอกสารนะคะเอกสารเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็การทำงานเนี่ยไม่เป็นระบบระเบียบมากกว่านั้นก็คือมีการหยิบจับเอาเอกสารต่างๆค่ะนำมาใช้แล้วก็เกิดปัญหาที่มันซ้ำซ้อนเกิดขึ้นในการหยิบใช้เอกสารตัวกลางตัวเดิมๆซ้ำๆค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เกิดการซ้ำซ้อนของการทำงาน เราก็จะเบื่อกันมากเลยนะคะว่าการทำงานซ้ำๆของเอกสารเรื่องเดิมๆบางทีกรอกแล้วกรอกอีกเกิดการเอกสารสูญหายและสิ่งสำคัญที่เราทำตลอดคือข้อมูลนักเรียนค่ะข้อมูลนักเรียนเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญของตัวนักเรียนเองคุณครูก็หยิบจับใช้ได้แต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้โรงเรียนมีปัญหาทุกโรงเรียนจริงๆค่ะ ครูโบจากการได้สำรวจแล้วค่ะเราเห็นข้อแตกต่างว่าสมัยนี้เราสามารถเอาอะไรมาช่วยได้บ้างคะ
ก็จากการที่เราสำรวจมานะคะในหลายๆโรงเรียนนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องการที่หยิบใช้เอกสารซ้ำซ้อนนะคะครูประจำชั้นเนี่ยจะเป็นปัญหาค่อนข้างมากค่ะเพราะว่าเวลาที่ข้อมูลนักเรียนเนี่ยเขาจะต้องใช้หลายๆหรือว่าส่งต่อไปหลายๆปีค่ะก็ยังเป็นข้อมูลซ้ำๆเดิมๆขอเอกสารซ้ำๆเดิมๆนะคะพอเราได้มีการคิดนวัตกรรมนะคะ Student Data Bank ขึ้นมาค่ะมันจะทำให้ข้อมูลของนักเรียนค่ะอยู่ในไฟล์หรือว่าอยู่ในที่จัดเก็บที่ที่เดียวค่ะมันทำให้ลดขั้นตอนที่ครูจะดึงข้อมูลเอกสารไปใช้ค่ะ
อืม ระบบอะไรนะคะ ขออีกหนึ่งรอบ
Student Data Bank ค่ะ
เป็นระบบใหม่นะคะที่เราสร้างกันขึ้นมาเพื่อช่วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบของข้อมูลของนักเรียนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเท่าที่เราพูดมาภาพมันเป็นยังไงจะเห็นได้ชัดกว่านี้ค่ะ เชิญค่ะ
โปรแกรม Student Data Bank นะคะ เป็นโปรแกรมที่เข้ามาช่วยบริหารจัดการข้อมูลของนักเรียน รวมไปถึงการจัดเก็บเอกสารส่วนบุคคลต่างๆของนักเรียนให้เป็นระบบนะคะ ในการเข้าใช้งานครั้งแรกนะคะ ก็จะต้องทำการลงทะเบียนก่อนนะคะ แล้วก็กรอกอีเมลแล้วก็ password เพื่อเข้าสู่ระบบตามปกติค่ะ ในส่วนของการลงทะเบียนผู้เข้าใช้ใหม่นะคะ ก็จะดำเนินการโดยแอดมินเพื่อความปลอดภัยนะคะ โดยทำการกรอกข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็ทำการบันทึก password เพื่อให้ผู้เข้าใช้สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ เมื่อล็อกอินเข้ามาในระบบแล้วนะคะ ก็จะมีเมนูให้เลือก 2 เมนูก็คือ เมนูในการกรอกข้อมูลของนักเรียนใหม่ระดับชั้นม.1 และม.4 และการเข้าไปแก้ไขข้อมูลของนักเรียนเดิมนะคะ ในการกรอกข้อมูลนักเรียนใหม่เนี่ยสามารถออกแบบให้ใช้เครื่องเสียบบัตรอ่านข้อมูลจากบัตรประชาชนได้นะคะ และก็สามารถออกแบบแบบฟอร์มให้สอดคล้องตรงกับฐานข้อมูล DMC เพื่อให้เชื่อมต่อระบบด้วยกันได้ค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาอัปโหลดเอกสารของนักเรียนนะคะ เพื่อเก็บข้อมูลเอกสารต่างๆของนักเรียนในรูปแบบของไฟล์ในฐานข้อมูล ในส่วนของนักเรียนม.4 นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนเดิมที่ต่อจากม.3 มานะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลใหม่ เพียงแต่จะต้องอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน แล้วก็อัปโหลดเอกสารเข้าไปเพิ่มเติมนะคะ จะมีเฉพาะในส่วนของนักเรียนม.4 ที่รับมาจากโรงเรียนอื่นนะคะ ก็จะต้องเข้ามากรอกข้อมูลเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อัปโหลดเอกสารค่ะ ในกรณีที่ต้องการแก้ไขข้อมูลของนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวชื่อสกุล หรือว่าที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เนี่ย ก็สามารถเข้ามาในเมนูแก้ไขข้อมูล กรอกเลขประจำตัวนักเรียนนะคะ ก็จะมีข้อมูลเดิมในฐานข้อมูลเนี่ยปรากฏขึ้นมา ให้สามารถทำการแก้ไขนะคะ แล้วก็อัปโหลดเอกสารให้เป็นปัจจุบันได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเห็นนวัตกรรมที่พวกเราได้โชว์ภาพให้เห็นได้ชัดแล้วว่ากลุ่มนี้เขาได้ไปศึกษาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้มาจริงๆ และสุดท้ายแล้วนะคะ เราคิดว่าเราจะพัฒนานวัตกรรมนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อลดภาระทั้งคุณครูและผู้บริหารค่ะ ใช่ไหมคะคุณแอน
ใช่แล้วค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ ระบบข้อมูลจากตรงนี้ที่เราได้นะคะ ก็ยังจะส่งต่อไปยังข้อมูลกลาง หรือว่าระบบของฐานข้อมูลของทางสพฐได้อีกด้วยนะคะ หรือที่เราเรียกว่าระบบ DMC นะคะ ก็จะเชื่อมข้อมูลตรงนี้ต่อกันได้อย่างรวดเร็วสะดวกค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลา แล้วก็ยังประหยัดในเรื่องของการใช้เอกสารอีกด้วยค่ะ
ดีเลยค่ะ ระบบของส่วนกลางยังไงเราก็ต้องกรอกข้อมูลเพื่อให้ระบบได้รับรู้ว่านักเรียนมีกี่คนเป็นยัง ไงบ้างนะคะ และของโรงเรียนก็จำเป็นต้องใช้ ถ้าในอนาคตเราสามารถยุบรวมทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันได้ เชื่อว่าผู้บริหารรุ่นใหม่ คุณครูรุ่นใหม่ และนักเรียนยุคใหม่ จะไม่ปวดหัวกับเรื่องงานเอกสารอีกแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะของพวกเรานะคะ Teach Talk ครูชวนคุย ก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เพื่อพัฒนาต่อยอดไปในอนาคตได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกทีนะคะกับ EML Next Station ค่ะ สวัสดีค่ะ